สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในกันในรายการ Dragon Cat S Gamer ครับ เป็นเปิดตัวใหม่นะครับใน
รายการใหม่ไม่ใช่ตัวใหม่
กา รช่วงเปิดใหม่นะครับ ก็ตอนแรกจะเป็น SNTA 25 เป็นวรรค TATA 11 เปลี่ยนใหม่เป็น
เพื่อท่าน
Dragon Cat S Gamer แล้วนะครับ ก็
<coughs> ถ้าเกิดมีเสียงอะไรก็ขอ
แท็ก ขออภัยนะครับ
อภัยนะครับ
ก็วันนี้เรามาเล่นแมปที่มีชื่อว่าอะไรครับ
นั้น ไม่รู้ครับ
โอเค ไม่ได้อ่านครับตอนเข้าข้างหัวนะครับ
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
ก็ตอนนี้เราก็อยู่กันในนะครับที่มีนะครับภาค 0.14.0 นะครับ
เบล
บิว 6
บิวสี่บิวหกอุ๊ยยังติดบิวสี่ไม่อ่านเลยเนี่ย
ครับโอเคครับ โอเคครับ มาเริ่มกันเลย
ไปเลยครับเลยครับอย่าบังสิครับ
เฮ้ยเบส
ไปไปไปมาแล้ว
มันมีกล่องสองกล่อง มันจะเป็น ชุดเกราะกับอาหาร
นั่นคือของอาหารไหนอะ
อันเนี้ยกล่องที่อยู่ข้างซ้ายอะเบส
นี่ไง
ข้างซ้ายเป็นอาหารเอาชุดเกราะ
เฮ้ย แกเอาไป3 อันเขาเอา2 ลูกพอ golden apple เอา
เดี๋ยว
สรุปเอาง่ายๆเขาเอา
นะ แกเอาชุดเกราะเอาพวกหมวกกับอันนั้นไป เขาจะเอากางเกงกับอันนี้พอ เอ้ยเขาขอเปลี่ยนเป็นเสื้อได้ไหม
โอ้ แม่ง
เขาไม่ชอบกางเกงอ่ะ
<coughs> เราก็ไม่ชอบกางเกง
เอ้ยเขาขอเปลี่ยนเป็นหมวกได้ไหม
แกไป3เขาไป2เอง อาหาร เข้ามาครึ่ง
เอ้ยเอาไปให้หมดเลย เอาสเต็กไปคนละครึ่ง แกมีสเต็กกี่อัน
31
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเอางี้ด้วยกัน ยังไงเดี๋ยวก็ตาย ตายก็เกิดใหม่ใช่ไหมล่ะแล้วแกไม่เอากางเกงข้างในอ่ะ
เพราะว่าเก็บเอาไว้ก่อนเถอะ golden apple นะ
เอาก็ได้แอปเปิลไปคนละ2 อันพอไหม
คนละ1พอ
เอาคนละ1พอ
สเต็กเอาไว้หน่อย
สเต็ก
เข้าไปแค่6 อัน
โอเคนะครับ ก็
อ่ะไปแล้วครับไปแล้วครับไม่รอแล้วครับ
6อันพอนะครับ แล้วก็เอา potato ไว้ในนี้
potato กินแล้วเขาบอกว่าฝรั่งเอา
เอา
potato ไปเป็นยางได้ จริงเหรอวะ
potato ไว้สัก10 อันพอก็ได้มั้ง
โอ้โหแม่
10 อันพอ
ไปแล้วไปแล้ว
ชุดเกราะแกใส่ยาครบยัง
แต่เรากางเกงไม่เอา
เขาว่าแกลืมหมวกนะเขาของเขานะ
โทษครับ
แล้วเอาแล้วกางเกงแกไปไหน
ไม่เอาอ่ะกางเกงมันเหม็นเน่า
เขาใส่อย่างแกได้
มีคราบฉี่แก
ทำไมแกพูดอย่างเงี้ย
โทษโทษโทษไปไปไป
เดี๋ยวเขาไปเอากางเกงเสียดาย
มีคำหยาบขออภัยด้วยนะครับ
ครับ
คุยสิครับรออะไรครับรอพ่อเหรอครับ
ครับ
พ่อมารับแล้ว
ทุยครับไม่ใช่
เดี๋ยวครับ
โอเคครับ ถ้าเสียงเบาก็ต้องขออภัยครับ
วัดกินนะครับวัดกิน
ว่าแต่เริ่มด้านไหนครับ
ไป มี2 ด้านเหรอ
อ๋ออันนี้คือกดครับ ส่วนอันนี้ก็คือ ส่วนอันนี้ก็เป็นทางไปครับ ไปเลยครับ คุณเบสไปเล่นกันเลยครับ
เมื่อกี้มันเป็นกฎนะครับห้ามเกียนห้ามเกียนนะแต่ผม
อะไรก็ไม่รู้ครับ มัน เอ้ย เมื่อกี้มันอ่านว่า
เกี่ยว
ให้คุณจำนะครับ ให้เหมือนว่าให้คุณวิ่งแล้วกระโดด
เกลียดแมปกระโดดว่ะ
อะไรประมาณนั้นนะครับ
เอ้ยก็ต้องเอา golden apple มาดิ ชิบไก่แล้ว
มาทำไม เอามาทำไม
เอา น่าสินะเขาเอามา1 ลูก
เขาก็เอามา1 ลูก
เขาเอาสเต็กมา6
ก็เวลากระโดดนะครับ เคล็ดลับก็คือให้กด
ให้กดชิปนะครับ
โอเคนะครับ นั่นแหละครับ
นั่นแหละครับ
เอื้อแล้วก็หล่นจนได้นะครับ
ผมไม่ใช่มืออาชีพเล่น Minecraft นะครับ ก็มาเล่นคลายเครียดนั่งดีครับนั่งดีครับ
<laughs> ครับครับ
ใช่ไหมใช่ไหม
ครับ
มาเล่นผ่อนคลายครับ
เกลียดแบบกระโดด
อ้าวชิปไอตืดไอตืด
เฮ้ยอันนี้มันทำให้เดินช้า
โซแซนนะ
โซแซนนะครับที่จาก
วิญญาณหมา มีรูปวิญญาณหมาอยู่อะ
<laughs> ไม่ใช่
ไอตืดเอ้ยกูจะไม่เล่นแล้ว
โอ๊ย ทำไมมัน
มีคำหยาบออกไป
เนี่ยมันเขียนว่า
มันเขียนว่า
อะไรก็ไม่รู้แต่อันสุดท้ายเขียนว่าจำนะครับ
เนี่ยมันเขียนว่า
จำก็แปลว่ากระโดดนะครับ ตกกันละคือมันต้องกระโดดเพียงครั้งเดียวอะ
ไอห่าน
ชุดก่อนรถวะ
รถเด็ก
ของเขารถป่ะวะ ไอ้รถดิ
จะตบเขาอะ จะใช้ฝ่ามือพิฆาตตบหน้าเขาอะ
ไซตามะนะครับใครเคยดูแล้วหมัดเดียว
วันพันแมนนะครับ
ตายห่า วันพันแมนแปลว่าชายหมัดเดียวนะครับแมนก็แปลว่าชายนะครับส่วน
มึงจะให้เป็นเกิร์ลไง
วันพันนะครับพันก็แปลว่าหมัดนะครับ
พันก็แปลว่าชื่อเพื่อนเราไง
<laughs> พันแปลว่าหมัดนะครับส่วนวันก็แปลว่าหนึ่งใช่ไหมครับก็จะแปลว่าชายหมัดเดียวนะครับแต่ภาษาไทยที่คนอื่นเขาแปลเขาจะบอกว่าไอ้โลนซ่าหมัดเดียว
ไอโรนซ่ามาหาบ้าพลังครับ มันบ้าจริงๆครับมัน
ไอ้
อยากรู้ว่าผมแม่งไม่ขึ้นสักทีว่ะ
มันฝึกจนมันต้องเสีย
มันฝึกจนเสียผมไปนะครับก่อนฝึก3
ครับ
ปีอะ
3 ปีนะครับมันฝึกครับ ซึ่งถ้าเราฝึกเราตาย
ครับ
ไปตั้งแต่ <laughs> ปีแรกแล้ว
วันแรกก็ไม่ไหวแล้ว มีเสียงรบกวนขอไปด้วยนะครับ
กูเกลียดแบบนี้
ไอ้ชิบโอ้กูลงมาจากเกียร์กูจะ ใจเย็น อย่าโกงดิหวายต้า
โอเคโอเคโอ้ยถอยดิ โอเคครับเราก็จะไม่โกงนะครับ
ไม่โกงนะครับ
ทำไมมึงมีเลเวล 2,000 วะ
อ๋อก็เพราะตอนที่กูเข้า MCPE มันตอนที่กูโหลดแมปอะมันให้เวลมา 2,000
อ๋อไอชิบหายแบ่งเลเวลให้กูมั่งดิ
เอาแล้วแหละ1,000ใช่ไหม
1,000 บ้าป่ะ
อ่ะเปิดบลูทูธส่งเวลช่วย ชิบหาย
ใช้อิดก็ได้มั้ง
ใช่อีกแล้วช่วย
ถ้าเกิดว่าแคสไม่สนุกก็ต้องขอ
ซึ่งตัวที่ผมเล่นผมอะไร
เอ้ยพูดต่อไปถ้าเกิดว่าแคสสนุกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับพูดต่อไป
พอดีว่า ฝึกแคสนะครับ
ครับ
มันไม่ได้เก่งเหมือนคนที่เขาได้เป็นหมื่นซับหรอก
นะครับ
ช่วย
10,000 sub ยังไม่ได้ครับ
พัด
สัก10ยังไม่ได้เลยนะครับ10 <laughs> subscribe ยังไม่ได้เลย
มีคนนะครับเดี๋ยวผมก็จะเข้าไปกดติดตามนะครับแล้วก็จะไปแปะลิขสิทธิ์ช่วย
บ้ายังไม่ได้ลง YouTube เลยไอ้ลงแล้วตอนนี้ลงละ
จะลงไหมเนี่ย
ลงครับ
คลิปและโอ้ยตบกูทำ
เดี๋ยวแกทีพีมาหาเขาก็ได้
ทีพีไม่เป็นอ้าวอย่าตบ
มา แกโดดไปก่อนเลย ไอ้ตรงเมื่อกี้โดดกี่ที
ไม่รู้อะที่บันไดมัน แกไม่รู้หรอกเขาไปเล่นกับเพื่อนที่ตลาดอะใช่ไหมตลา
ตลาด เนี่ยเอ้ยเขาโดดตรงเนี้ยไม่ผ่านอะแต่ตรงเนี้ย
ดเจนะ เนี่ยแหมแกต้องกดกระโดดแบบนี้ดูมืออาชีพไว้นะเด็กอะ โอ้ชิบหายโกงชิบหายเลย
โอเคครับก็
แล้วกูจะไปยังไงประเด็น
คนกาก
โอ้ดีมากเลย
<laughs>
เฮ้ยมึงก็กระโดดขึ้นก็ได้แล้วมั้งเนี่ย
เออ
มึงวางไว้ดิ แบบสวยๆพังเกรียนแตก
ไม่เป็นไรช่างหัวมัน
คือว่าพวกผมเป็นหัวเกรียนใช่ไหม
ใช่ครับเรา
นะครับเวลา
เล่นง่าย
เขาบอกว่ากฎอะมีไว้เพื่อแหกใช่ไหมแต่ว่าอย่าแหกอันนั้นนะ
ใช่ครับกด อันนั้นนะครับ
อันนั้นมันไม่
หอ
กูรู้ว่ากูจะ
เดี๋ยวนะมันจะผ่านยังไงไอ้ตรงเนี้ย
ไหนอะไหน ส่งยังวะว่าแต่
จะใช่ดิ มันจะผ่านไงวะเอาขุดดินว่าขุดทรายเอ้ยอันนี้ใช่มันเป็นเหมือนหินนะเนาะ
ถ้า โซแซกมึงอย่าโกงดิวะ
แล้วกระไดที่มึงปีนอยู่ไม่ได้โกงเหรอวะ
กูเปลี่ยนแม่งแล้วกระไดเอาไปไว้ตรง
ไม่
เอากระไดไปไว้ตรงนี้เถอะไอ้เหี้ยขึ้นง่ายกว่าไม่ต้องมานั่งกระโดดตรงนั้นด้วย จริงป่ะ
งั้นก็เอาแมปไอ้ตรงนี้ทิ้งเลย
โอ้ยากกว่าตรงเนี้ยเอาชิบหายเอา เยสมึงทุบคุกกี้รันกู
<laughs> ตืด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 
เกมมีไว้เพื่อแหกกฎนะครับ
กดไม่ใช่เหรอครับ
เออวะเกมมีไว้เพื่อแหกนะครับ
จอยมันไม่ได้แหกนะครับ วันนั้นนะครับ ผมซื้อถั่ว มาไม่ใช่นะ
What the fuck ถ้ามีคำหยาบในคุกก็ขอไปเลยนะครับ
อยู่ใน
มึงเล่นอะไรมึงเนี่ยเล่นอะไร
เล่น อะไรยังไม่ผ่านถอยไปดิ
เป็นเหี้ยอะไรไม่รู้เอ้ย
ก็แขกรับเชิญของเรานะครับก็ยังไม่ได้บอกชื่อเลยชื่ออะไรครับ
ชื่อเบสซ่าครับ
เบสนะครับชื่อจริงๆของเขา
ส่วนมันก็ชื่อ
แล้วกับผมเซนต้าเหมือนเดิมนะครับก็ไม่
ไม่เหมือนเดิมนะครับมันหัวเกรียนมากขึ้นนะครับมันไม่เหมือนเดิมครับ มึงก็เกรียนอย่างเดียว โอ้ยไอ้ห่าเพราะบันไดบันไลเกิดมึงอะทำให้กูร่วงได้
<laughs>
เริ่มมีคำหยาบมาแล้ว
บรรลัยบรรยายเกิด
เด็กอายุ 100 ปีควรได้รับประทานยานะครับ
<laughs> ยาเซตามอล500 มิลลิกรัม
โอ้ใช่ช่วย
เฮ้ยเอ๊ะเบสครับผมเคยบอกปู่ผมว่าเวลาปวดท้องอ่ะให้กินยาเซตามอลยาพารานะครับ <laughs> ส่วนเวลาปวดท้อง
เอาแล้วยาถ่ายล่ะครับ
ส่วนเวลาปวดหัวนะครับให้กินยา ธาตุน้ำขาวตากระต่ายบินนะครับ
โอ้ชิบหายกระต่ายไม่กูไม่เคยเห็นดิโอ้ยบันไดบันไลเกิดมึงอะบันไดเฮีย
<laughs>
กูบอกแล้วเพราะมึงอะกูบอกแล้วอย่าไปวางบันไดกันกันลากันลา
ไอ้สงสัยเลยขี้เกียจเดินแล้วเนี่ยบนโซแซนเนี่ย
บนสุ
บนสุถี เอ้ย
อะไร
เมื่อกี้ตื้อๆนะครับ
ตืดนะครับตืดโอ้ไม่น่าตืดเลยนะครับเนี่ยไม่น่าฟัง
ตื้อเดือตื้อตื้อตื้อไม่ใช่ละ
มึงก็โกงเยอะแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ได้โกงอะทำให้มันขึ้นง่ายขึ้นไง
เหรอ
เนี่ยเห็นไหม
ไม่เห็นนะ
อ้าวกวนนะครับพี่
กวนอะไรครับ
กวนตีนนะฮะ
กวนตีนนะโอ้ผมอยู่ท้าผมอยู่ไกลคุณกวนยังไม่ถึงเลยเนี่ยตอนเนี้ย
เหรออยู่ข้างล่างเนี่ยเหรอ
ความเป็นจริงแม่งนั่งไกลกันไม่ห่างเลย ห่างกัน3 เมตรเลยไม่ห่างกันด้วย
เนี่ยตรงนี้เขาผ่านไม่ได้รู้ไหมเขาทำยังไง
ทำไมมึงเกรียนเหรอ
ต่อบล็อก
อะไรนะ
ต่อบล็อก
ฮะ
เฮ้ยตรงนี้จะให้โดดเป็นยังไงเนี่ยไม่กูไม่โดดหรอก
โอ้ยฟักไอ้ฟักอยู่เอ้ยโทษ
เฮ้ยรู้สึกมันจะไม่ใช่แมปแล้วนะครับมันจะกลายเป็นที่ให้เราโกงเล่นแล้วนะ
เออมันจะโกงตั้งแต่มึงเอาบันไดแล้วแหละ
<laughs> เวทผ่านง่ายมากอะ
นะ
แต่เดินโคตรยากอะ
โอ้ยชิบหายบันไดเวรมึงเนี่ยกูไม่อยากเล่นละ
แกขุดมาด้วยเด้อ <laughs> ขุดโซแซนมาด้วย
โอ้ย เกลียดมึงวะตา โอ้ย อ้าว
โอ้ยใช้หมดไปแล้วไปเก็บมา
กูไปเก็บ
จะไปยังไง
เออว่ะ มึงเอาไปก่อนเลย
เฮ้ยเราต้องทุบอันนี้ออกไอเนี่ยไอแผ่นจานไฮโดรลิก
ดีเดี๋ยวดูคันเทพเออคันเทพแม่งล่วง
พันเทพกากไง
เดี๋ยวกูขุด soul sand ขึ้นไปนะ
โซแซน
soul sand นะอย่ากินนะครับกินพาราดีกว่าครับ
เซตามอนเลยนะครับ
อย่ากินโซนะครับ
คือ
โซโซ่นะครับไม่ใช่โซครับ soul sand นะครับอย่ากินนะครับเดี๋ยวติดคอตายห่า
โซแซนเป็นทรายนะครับ
มันเป็นขนมใหม่นะครับขนมมัน เป็นทรายนะครับทรายที่ก่อมาจาก
ทรายในตำนาน ที่เกิดจากนรกนะครับ
นรกนะครับนรกก็คือมันเนี่ยแหละครับที่
<laughs>
นรกก็คือมึงเนี่ยแหละ <coughs> เอาละครับก็ถ้าคนสร้างแบบบอกว่ามึงเกรียนหาตืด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 มึงเหรอก็ขออภัยด้วยนะครับพอดีว่า
มาเร็วโดดมา โอเคเดี๋ยว
เราเป็นคนเกรียนไง ใช่ไหม
ใช่ครับคือที่จริงเราไม่อยากเกลียร์หรอกแต่ว่าเล่นไม่ผ่านกันเองนะครับ
เออครับก็เมื่อกี้ผมก็เพิ่งจะปาโทรศัพท์ไปอยู่แล้วนะพอดีว่าไอ้เหี้ยแม่งเล่นอุ่นกระโจกครับไม่ได้ตั้งใจเจตนา
มันมีเด็กมาบอกว่าอันนั้นนะครับ
คน ไอ้ต้ามึงเป็นคนดีมากเลย
จะผ่านยังไงวะนี่กูเอ้ยเอาโซเซนมาให้เขาบ้างดิ
กูไม่เอาเกลียดได้ คุยเอ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นโดนไปแบบอย่างเงี้ย โอเคครับ เมื่อกี้เห็นแกโดดไปโคตรสวยอะโหสุพรรณโด ข้างๆไปทำไมข้างๆไว้ทุบนั่นเอง
นะ อ้าว
ก็ทุบไม้ข้างๆไว้
What the fuck
พูดเล่นนะ เอ้ยแกช่วยตีส่งเขาหน่อยนะเฮ้ยแมว ไอ้เบ้เอ้ยอ๋อขอบใจ
เอเฮน
เออตีทีได้ไหมเอ้ยแม่
ตีไหม เอ้า
ไอ้เบ้
ขอโทษ
โอ้ยเบ้ทำผมนะครับ ลงมาบันไดชั้นแรกเลยนะ
มึงทำกูตั้งหลายครั้งกูยังไม่ว่ามึงเลยเนี่ยเป็นไงกรรมตามสนองกูล่วงมาล่างสุดเลยเนี่ยหนักกว่ามึงอีก
เหรอ เออไม่ได้อาบน้ำ
พอดีว่าเล่นที่โรงเรียนมันก็เลยมีเสียง
โซแซนมายังคะโซแซน เฮ้ยทำไมไม่เอากระไดต่อขึ้นมาเรื่อยๆวะ จะมากระโดดเล่นทำเผือกอะไร
ก็มึงดูใช้กระไดของมึงอยู่
<laughs>
อีป่า
ไม่กระไดตกไปแล้ว What the fuck โอ้เบสเขาให้แกโดดมาก่อนเลยมา
แก ออกไปก่อนดิ
เออออกไม่ได้แล้วมึงจะยืดตูดมาทำเพื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงกดชีไปในหลังสุดเลยกูจะวางดิน
อ่ะ เอ้ากูได้กระไดเฉย
เออไม่เป็นไรหรอก
เขาอยากจะบอกว่า
กูรักมัน
แบบนี้มันเฮี้ยมาก
สำหรับคลิปนี้
แต่ก็สนุกดีนะครับยังไม่ปิดยังไม่ปิด
ไม่สนุกเลยกูไม่สนุกกับมึงอะ
กูก็ไม่ได้สนุกกับไอ้แมปเฮี้ยๆอันนี้เลยนะ เดินก็เดินก็ยากยากยาก
คนสร้างบอก
ทำไมน้ำมันทะลุลงมาอย่างเงี้ย
พอดีว่านิวเคลียร์ลง
มึงอุดเลยนะ
โอ้โห มันไม่ต้องพูดหรอก
ไม่พูดก็ไม่พูด
แมปสวยๆอ่ะมันก็สวยอยู่แล้ว กูไม่ทุบมันก็สวยอยู่แล้ว
มึงทุบทำไม
กูล็อก
โอเคแล้ว
อย่าลืมล็อกกุญแจบ้านด้วยนะครับพอดีว่าโจรมันเยอะ
อ๋อ แล้วแกเอากุญแจมาปะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วขึ้นไปบนแล้วเย่โหชิบหายข้างบนยากกว่ามึงอีกตามดู
ตื้อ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 เบสเบส
นะ
ตื้อตื้อ อันสุดท้ายมันโดดลงมาเฉยเลย
โอ้ เจริญอวัยวะนะโยม
กูเกลียดมึง เดี๋ยวเขาขุด soul sand มาให้ไหม
เรื่องแก
โอเคครับ
รายการนี้เป็นรายการสิบ
ก็สำหรับวันนี้ใครชอบก็กดไลค์นะครับ
เจ๊แค่ข้างบนกระโดดไกลกว่ามึงอีก มึงดูตา
เดี๋ยวนะ วันนี้ใครชอบก็กดไลค์นะครับ ชอบมากๆก็กด subscribe นะครับเป็นคำพูดของพี่ขชานะครับ ถ้าชอบมากของมากก็กดติดตามเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับ แล้วติดตามกันข้อ2นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ช่วย